สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนและพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู้ผู้สู้คน มื้อนี้ลุงสิพามาเบิงสวนนะครับว่ามันเป็นจังได <laughs> หลังจากคนงานนะครับถือ อ่าเพิงหลวงลุ่มตอดลุ่มต่อยตั้งแต่ ประมาณสองเดือนมาแล้วครับพี่น้อง บ่เห็นสอดบ่เห็นงานจักเถื่อเลยนี่ หญ้าเกิดท่วมหมดแล้วครับ บ้านของลุงนี่ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ ลุงก็คงจะได้ ค่อยๆตัดไปแหละครับจนกว่าเขาสิมาเฮ็ดให้พุ่นละ ช่วงเขาคงสิค่าดำนาอยู่ที่นี่ซ่อมเบิ่งแล้วบ่มาครับ เพิงหลวงอยู่ต้นมะขามใหญ่ต้นนี่แหละเนี่ยมันยังบ่ได้หนีไปไสอยู่นี่ นะครับ จักลุงสิไปตัดได้บ่บุนี่ทั้งหน้าบ้านก็ได้นี่ทั้งใกล้ๆต้นมะขามนี่ เออ เดี๋ยว ก็ค่อยๆเบิ่งไปตัดหม่องทั้งนี้ซะก่อนเนาะไป ไป เบิ่งอ่าเครื่องตัดหญ้าซะก่อน ก่อนที่ลงมือทำงานก็สำรวจตรวจสอบเบิ่งเครื่องไม้เครื่องมือซะก่อนล่ะพี่น้อง นี่เครื่องตัดหญ้าของลุงนี่ บ่ได้ใช้งานมา สองเดือนแล้วนี่ จักมันเป็นจังไดลุงก็บ่เคยจับจักเทื่อมีแต่คนงานเป็นผู้ใช้ เบิ่งก่อนนะครับ ดูความพร้อมมันซะกันพี่น้อง น้ำมันเครื่องมันยังอยู่บ่ ลุงบอกคนงานเปลี่ยนตั้งแต่ สองเดือนที่แล้วแล้วล่ะ มันแห้งหมดแล้ว โอ้ยังหลายอยู่พี่น้อง ยังหลายอยู่พุ่นน่ะไหลจากๆออก มันยังใสแจ๋วอยู่ นะครับ แต่น้ำมันเบนซินบ่มีเดี๋ยวค่อยเติมน้ำมันเบนซินนี่บ่มีเดี๋ยวค่อยเติม เบิ่งโคมมันดูนี่ นี่คนงานตัดนะครับ คนงานตัดถือขี้หินบินไปแน่แล้วนี่ นี่ คมบ่อยากดีปานใดแล้วนะครับเกียร์นิดนึงครับพี่น้อง บ่ซั่นมันก็จะไปของหญ้าเนาะครับเนาะ ของหญ้าแล้วมันก็สิเฮ็ดให้เครื่องเฮานี่หมดแห้งไป เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ครบแล้ว นะครับ เหลือเติมน้ำมันไปนี่ มันเป็นสิ้นมาเติมแล้วครับอันนี้มันเป็นเครื่องซีจังหวะได้พี่น้องเด้อ บ่ต้องใส่สองที่ เติมน้ำมันลงไปเลยเบนซินเติมลงไป ก่อนจะเฮ็ดงานกะ ใส่รองเท้าพี่น้อง รองเท้าบูทอย่าขาด นะครับหนึ่งป้องกันการ อ่าถือเศษ หินเศษแก้วเศษอย่างต่างๆนะครับ ที่มันกระเด็นมาจากเครื่องตัดหญ้ามาปักขาปักตีนได้ อันที่สองนะครับป้องกัน สัตว์มีพิษนะครับมากัด แข้งกัดขาเฮานี่แหละ อันที่สามกะหาเทียมันเกิดอุบัติเหตุจากเครื่องตัดหญ้านะครับเนาะ ถ้าเทียใบมันแตกมันหักมันขาด มาทั้งเฮามันกัดอย่าให้มันได้มากระทบเฮาอย่างรุนแรงนะครับมีเครื่องป้องกันไว้ ครับต้องให้มันปลอดภัย ตัดไปตัดมาล่ะเศร้าหมุนพี่น้อง เนี่ย หมุนได้นิดเดียวแล้วก็ฝืดเลยเนี่ยติด ลุงเข้าใจว่าแกนข้างในน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ น่าจะ มีปัญหาแล้ว ต้องถอดออกเบิ้งพี่น้องถอดถอดตรงนี้แล้วนี่เบิ้งน็อตแต่มันบ่มีหม่องใดอีกไหม หม่องนี้แม่นหม่องอัดจาระบีซะนี่ น้ำหนาบ่น่าจะเกี่ยวกัน เนี่ยลุงเข้าใจว่าน็อตสองตัวนี่ละ มันสำหรับขันข้อมันไว้นี่ นะครับถอดออก เบิ้งนะครับเป็นสร้างบ่เป็นก็ต้องเปลี่ยนมันหาสร้างไม่ได้หรอกแต่บ่เฮ็ดเอาเองอ่ะห้างก็จะพยายามมันห้าง เนาะ ห้างก็ซื้อไม้ท่อนละคันมันสิห้างอีหลีก็ได้ เบิ้งซ้ำนี่มันสิบ่ได้อยู่บ่เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด แต่พัดซื้อมาบ่ เคยออกจักเดียวพี่น้องนี่ซื้อมาสามปีแล้วนี่เครื่องนี้ พอดีละจะได้ออกอัดจระบีมันพร้อม จระบีเบิดก็บ่จักข้างในนี่ มีแต่คนงานเบิ่งลุงบ่หัวซ่าบ่ก็จักเดียว คนงานก็จิตว่ามันตัดได้ก็จิตัดไปเรื่อยก็บ่จัก เอา เบิ่งไป เอาออกได้ละพี่น้อง สามปีบ่เคยเบิ่งจักเที่ยจะหัดจะเฮียนเด้อพี่น้องเอ้ย จระบีแหงคอเลาะ เนี่ยแกนนี่จระบี แห้งแต่ก็บ่ถึงกับว่าแห้ง นั่นหรอกครับกับมีด ลื่นๆแน่อยู่ดอกแต่ว่าหัง หมุนแกนแล้วมันบ่ไปบ่มาเลยเนี่ยแกนนี่ ลุงเข้าใจว่า ข้างในสิ แกนข้างในติดขัดหลุดก็บ่จักหม่องนี่ เนี่ย สิได้ม้างเบิ่งแล้วนี่บ่เป็นสร้างดอกสิม้าง ม้างรอด เฮ็ดบ่ได้ใครก็หอบไปหาสร้างมัน บ่เฮ็ดก็บ่รู้นะครับบ่เรียนก็บ่รู้ดอกม้างลงไป ลูกปืนแตกพี่น้องข้างใน นี่คือแผ่น อ่าลูกปืน แผ่นเขาเอิ้นว่าหยังล่างลูกปืนที่พ่วงลูกปืน หักออกมานะครับ แขนข้างในเดี๋ยวฝืดเลยบ่หมุนเนี่ยข้างในนี่ จะได้บีแห้งพี่น้อง อย่าหัดจะเฮียนจักเดียวเด้อบาดนี่เด้อเบิ่งลูกมันตัวอย่าง มันต้องมันใส่ไอ้ จระบีละอย่างนี้เนาะก็จัก ปีละเทื่อก็ยังดีนี่ลุงซื้อมาสามปีแล้วบ่เคยเปลี่ยนบ่เคยใส่จักเทื่อ เพราะว่าเจ้าของบ่ได้ใส่เองมีแต่คนงานใส่ บัดลุงมาตัดมันนี่แหละ พังเลย ซ่อมก็ซ่อมบ่ได้เด้บ้านเจ้าของซ่อมบ่เป็นหม่องนี้บ่มีลูกปืนมันต้องไปให้ร้านเขาใส่ลูกปืนให้หรืออาจจะซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนเลยนี่ หูสาเหตุแล้วเอา ก็สิเอาไปให้ร้าน ขายอะไรเขาเบิ่งให้ผู้ร้ายเขาใส่ให้ยังเอาขึ้นมาประกอบ ใส่ มื้อนี้สิได้ซ้ำนี้ก่อนละตี้นี่ ตัดหญ้าบ่แล้ว ได้หน่อยๆนึง ตัดหญ้าได้พอย่อนี่ อ้อมมานี่นึงนี่ ตัดอ้อมไปนี่หน่อยๆนึงนี่ห่างก่อน มันบ่มีจระบีพี่น้องมันฮ้อนมันก็ พังแล้วของที่มันใส่กับ ควบเร็วเนาะใส่กับการหมุนจระบีบ่บำรุงมันจักเทื่อ ขอสวัสดีอีกเทื่อนึงนะครับ หลังจากเมื่อวานเนี่ยลุงตัดหญ้านะครับตัดไปตัดมาคราวเดียวแล้วเครื่องตัดหญ้าพังลูกปืนแตกนะครับ ก็ได้ไปซ่อมมาแล้ว เอาไปร้านเนี่ยเขา เปลี่ยนลูกปืนให้พี่น้อง ลุงลื้อออกมานะครับ ลื้อมาเรียบร้อยเบิ้งแล้วว่าลูกปืนมันแตกก็เลยเอาไปร้านเนี่ยเขาเปลี่ยนลูกปืนให้ว่าเจ้าของบ่มีเครื่องมือนะครับ เขาก็เอาสองร้อยห้าสิบบาทรวมทั้งค่าลูกปืนทั้งค่าเอาออกให้พร้อม ก็ค่อนข้างจะถือว่าแพงก็แพงแหละครับว่าบ่แพงก็บ่เป็นหยังดอกว่ามันเฮาเฮ็ดบ่เป็นเนาะเฮ็ดบ่ได้ ลูกปืนก็อยู่นำเขา เครื่องไม้เครื่องมือเขาออกให้ก็เอาถือว่าอำนวยความสะดวก นะครับคันเฮาเฮ็ดเราเองได้ก็อาจจะบ่แพงปานนี้ซื้อแต่ลูกปืนมากก็อาจจะประมาณ บ่เกินร้อยบาทคิดว่าตลับหนึ่งความตลับน้อยๆนะครับ เขาคิดค่าแรงเขาเพิ่มน้ำเป็นสองร้อยห้าสิบมามาอัดจระบีบาทนี่ประกอบขึ้น อัดจระบีบัดคู่อันคู่แนวที่มันได้ถอดมาคักปานนี้แล้ว อัดจระบีบัดละพี่น้อง มีแต่สิประกอบขึ้นเท่าละบาทนี่ มา ประกอบขึ้นลองดูมันสิประกอบ ถือบ่นี่ <laughs> ลุงก็บ่เคยเห็นตั้งเถื่อบ่เคยมางดอกสังเกตเอา มันบ่เป็นแนวยากกว่าแนวลุงว่า เฮ็ดเป็นบ่เป็นตั้งแต่ระบบเครื่องยนต์นี่ล่ะ ลุงเฮ็ดบ่เป็นแต่ว่าระบบจังซี่เป็นระบบกลไกก็พอสิเบิ่งออกอยู่ พอสิศึกษาซ่อมไปเรื่อยๆได้อยู่ น็อตมันขันใส่แน่มันน่าจะยึดแบบใดเข้ากัด เบิ่งเอาล่ะครับสังเกตเอา ใส่จระบีจักหน่อยครับว่าปลายมันนี่มันจังสิ ขันง่าย มันบ่เข้าสนิมบัดรุ่นนะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างประกอบเสร็จเบิดแกนข้างในลุงก็ถอดออกมา ใส่จระบีนะครับ เพื่อบ่ให้มันเข้าสนิมเพื่อบ่ให้ อ่าแกนมันลื่นนะครับมันก็จะหมุนอย่างบ่ติดขัด ทุกสิ่งทุกอย่างลุงอัดจระบีเบิดแล้วนะครับ เนี่ยตรงหัว ข้าง ใบตัดนี่ลุงก็อัดจระบีเต็มแล้ว นะครับเอามาลองเบิ่งว่ามันสิเป็นไรบาดนี่ เสียงเลื่อนหูเลยพี่น้อง มอนหูแล้วบาดนี้ บ่คือแต่ที่แรกๆบ่คือตั้งแต่มื้อวานที่ลุงจับมาตัดเสียงมันละบ่มอนจังซี่ บ่ลื่นแบบนี้ หลังจากลุงซ่อมเครื่องตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วเนาะ ตัดล่องเบิ่งเสร็จแล้วบาดนี้ โว้ ตัดดีให้ไว้ล่ะอัดจระบีไหมล่ะเฮ็ดมาไหมล่ะ ข้างหลังนี่เกือบแล้วพี่น้อง มื้อแลงนี่นอนฟันตายแล้วผู้ลุง <laughs> บ่ได้เฮ็ดโดนๆเนี่ยสากมาเฮ็ด คนสวนเขาก็ตักข้าดำหน้าจักยามใดสิแล้วบ่นี่ เอาตัดไปเรื่อยๆแล้วยามใดก็แล้วเท่านั้นละ สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อบ่าย หลังกินข้าวเที่ยงแล้วนะครับเนาะ เช้าแล้วลุงกินแกงหน่อไม้แล้วก็เช้าไม่แห้งเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ในบ้าน กินข้าวเที่ยงแล้วก็เลยมาเบิ่งหญ้าจักหน่อย หญ้ามันหลายมันหกครับ เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยสองทุ่ม ลุงมาตัดอยู่นี่เนี่ยเปิด บ่เปิดไฟเลยปิดไฟ แกงเอาแกงเอานะครับหญ้ามันหกคัก ไปยังปิดไฟตัด <laughs> ที่เพิง อยู่ตั้งต้นมะขามใหญ่นี่บ่ได้หนีเต็มอยู่นี่เพิงหลวงครับ ลุงก็เลย ปิดไฟซะแล้วกับมืดมืดมาตัดอย่ามันมาลุ่ม นะครับ เอามือแรงก็จะตัดคือเก่าละมองนี่ปิดไฟตัด มือละหน่อยมือละหน่อยไป สักทุ่มสองทุ่มพุ่นละ นี่แต่ว่าหมองสิจัดการมันแม่นหมองนี้บาดนี่ เฮ้อ หกคัก หน้าบ้าน นะครับ หกไปเบิดจักกะได้ปานนั้นใดนะครับ สวนหมักนาวป่าหมักนาวก็มีอยู่นี่ อันนี้ก็ต้น หมักย่อมจะได้ตัดมันลงอยู่เลยมันคุ้มคักพอด เอาว่าแล้วก็มาตัดหญ้านี่จักหน่อย เนาะงูสิเข้าบ้าน ตัดยังบ่ดีปานใดดอกพี่น้องยังบ่เรียบร้อยคัก แต่ว่าก็ยังไข่กว่าที่แรกอยู่ หกอึมตึม <laughs> มื้อนี้ลุงก็ตัดได้หลายเติบ นะครับ ทั้งนี้บักหกหกก็ แปลนละ นะครับเขามาเก็บบักนาวเขามาเก็บนั่นเก็บนี่เลาะนั่นเลาะนี่ก็สิ ง่ายขึ้นแล้วละบัดนี้ ลุงบ่ค่อยมีเวลา คนผู้เดียวเนาะแล่นไปแล่นมาแล่นหน้าแล่นหลังอยู่นี่ ทั้งหนีไปหาเลาะหาเที่ยวเหล่น <laughs> เอาก่อนที่จากกันไปนะครับเนาะ อย่าลืม อ่ากดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะอยู่เป็นเพื่อนลุงโดนๆเนาะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ